Tonight you're perfect. I wanna fall in love with the stars in your eyes. Tonight you're perfect. I wanna fall in love, but.
ถ้าอย่างนั้นเรา
เรา
ยังไงดี
เราให้ทุกคนขึ้นมาดีกว่า แล้วก็มาร้องพร้อมกันนะ
เออ
มา
ค่ะ
ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะ
ฉันเคยพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากมีวันที่ฉันล้มอยู่
ใครร้องไม่ได้ตบมือนะตบมือ
ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ไฟคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรักที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้ แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร เรื่องบางอย่างฉันอาจไม่เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรักที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอและขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณชาวสงขลาทุกคนนะคะ
ขอบคุณครับ โอ้โหควันควันเรียก
ใครย่างไก่วะ
เออ
เออกำลังคิดอยู่เหมือนกัน
หลายตัวเลยเนี่ย
ช่วย
รมควันเอา
ช่วยบอกพี่หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวรมควัน
ใครทอดไก่ใครทอดไก่
อันนี้แม่บ้านที่จะมองไม่เห็นหน้าคนดูแล้ว
อันนี้ไม่ต้องมองหน้ากันแล้วนะครับตอนนี้
ไม่ต้องไม่เห็นใครแล้วฮะพี่หมากนะฮะ
เออ
เออ
อ่ะขอเสียงกรี๊ดให้กับดาราช่องสามหน่อยแล้ว ฝากละครของช่องสามด้วยตอนนี้กำลังสนุกคับคั่งเลยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว
ใช่
สายลับเชน
สายแล้วเชนไม่มีแล้ว <laughs> ของพี่หมากเรื่องอะไรนะครับผม
เรื่องอะไรนะครับ
นี
เนี่ยมันชื่นใจ่จัง
เอ๊ะเป๊ะเป๊ะ
แล้วฝั่งนู้นน่ะน้องน้ำตาลน้องพัด
แล้วฝั่งนี้บ้าง สายลับสามมิติค่ะ
นี่ไงนี่ไงใช่นี่ไง
นี่ นางเป๊ะนางเป๊ะ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับวันนี้อยากจะให้ตัวแทนพูดอะไรถึงชาวพะตงนิดนึงพี่หมากดีกว่าพี่หมาก
ทำไมชี้มาที่ผมล่ะพี่
เอาพี่หมากละพี่หมากละ
เอามากับคิมเลยละกันสองคนช่วยกันพูด
ถ้าไม่ใช่พี่หมากก็เป็น
โอ้โห
เอ็ม เคแล้วกันเอ็มเคเอ็ม
พวกเดียวกันมะเนี่ย
เค
อ่า เอ็ม เค อร่อยอร่อย
ทั้งคู่เลย
ครับก็อย่างที่ได้พูดไปนะครับก็หวังว่าค่ำคืนนี้นะพวกเราทั้งหมดบนเวทีนี้ก็จะได้มอบความสุขให้ทุกคนได้นอนหลับฝันดีในคืนนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เราก็ happy มากๆนะที่ได้มาเจอพวกคุณทุกๆคนนะครับผม
จริงค่ะ
อ่าขอบคุณด้วยนะฮะวันนี้เดี๋ยวดาราช่องสามเนี่ยเดี๋ยวจะแจกปฏิทินนะฮะมีมามอบให้นะฮะ
อ่า
เยี่ยม
อ่ะทำทำงานทำการเก๊กเก๊ก
อ่าลากกันไปคนละกระเช้าเลยค่ะทำงานทำงานผู้ชายลงไปเดินไกลๆเลยนะคะ
ทำงานทำการนะฮะข้างหลังเยอะแยะมากมายแจกกันเลยนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรานะฮะ
จัดมาเล ย
บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนครับยำยำจัมโบ้ความสุขคำโตครับ
ยำยำจับโบ ผงซักฟอกโปรด้วยพลังบลูพลัสคราบหนักที่ว่าแน่ยกแพ้มือโปร
ผลิตภัณฑ์กีฬาแกรนด์สปอร์ต
ใหม่อีซูซุดีแม็กซ์ซูเปอร์เดย์ไลท์
สีโฟร์ซีซั่นจาก ที โอ เอ
เอ เจ ดี วี ดี Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริง
สเปรสสดชื่นมีชีวิตชีวา
จังหวัดสงขลา องค์การบริหารส่วนตำบลพะตอง
วิทยุครอบครัวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก ดับเบิลยู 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 ดอท หนึ่งร้อยหก แฟมิลี่นิวส์ ดอท คอม ครับ
นิตยสาร เอ็กซ์ สาม แฟนคลับแมกกาซีน
เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจจราจรรักษาพยาบาลหน่วยงานราชการทุกหน่วยงานขอบคุณชาวพะตงครับ เดี๋ยวลาไปกันตรงนี้นะฮะกับปฏิทินนะครับ
แจกไม่หมดให้กับทุกเพศนี่แจกไปเลย
ความรักที่เธอส่งมา อยากบอกว่ามีค่ามากกับฉัน ขอบคุณทุกๆคืนวันที่รักกันมา วันนี้ทุกเวลาที่ฉันยังมี จะทำให้คุ้มค่าทุกนาทีที่ฉันได้มีเธอ
ขอบคุณเธอจริงๆที่แสนดี ฉันเป็นโชคดีของฉัน
เธอคือคนที่เป็นส่วนสำคัญ ให้ฉันมีแรงและพร้อมจะเดินต่อไป อยากจะร้องเป็นเพลงให้เธอ ตอบแทนที่เธอมีใจให้กัน ขอบคุณความรักที่เธอส่งมา อยากบอกว่ามีค่ามากกับฉัน ขอบคุณทุกๆคืนวันที่รักกันมา
วันนี้ทุกเวลาที่ฉันยังมี
จะทำให้คุ้มค่าทุกนาทีที่ฉันได้มีเธอ อยากจะร้องออกไปให้เธอฟัง
อยากบอกว่าฉันรักเธอ
อยากตะโกนออกไปให้ดัง
อยากบอกว่ารักนะเธอ
ๆอยากจะร้องออกไปให้เธอฟัง
จะนานแค่ไหนฉันก็ไม่คิดจะเปลี่ยนไป
ขอบคุณทุกๆคืนวันที่รักกันมา
จากวันนี้ทุกเวลาที่ฉันยังมี
จะทำให้คุ้มค่าทุกนาทีที่ฉันได้มีเธอ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่รักกัน
แล้ววันนี้พวกเราช่องสามทุกคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอเป็นคนคนนั้น ที่ทำให้